โอ้ย งามเลยทุกคน ไม้เท่าไหร่เนี่ย พอแล้วครับ ไปครับทุกคน รถในฝันเลยเนาะ ฝันเห็นคืนนี้เหรอ ว้าว มาแล้วทุกคน น่ากิน น่ากิน เราต้องชิมก่อนนะว่าอร่อยแค่ไหน อยู่เมืองไทยต้องเว้าไทยให้เก่งนะ แต่ผมเก่งอยู่แล้ว ผมอยู่ไทยเป็นจำนวนมาก
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ นะครับ นะครับ ขอบคุณมากครับ
สบายดี สบายดีทุกคน สวัสดี พบกับเฮาเช่นเคย จานสี Channel วันนี้พาทุกคนมาชมบรรยากาศยามแลงๆ บ่แม่นยามแลง ยามดึก ตอนนี้เวลาประมาณอยู่ 4 ทุ่มครึ่งเนาะ หา 5 ทุ่มพุ้นละ อยู่ห้องหลายก็เซ็งเนาะ เครียด เครียด มื้อนี้ออกมากินข้าวข้างนอกก่อน อยู่ห้องหลายมันเซ็ง บรรยากาศตอนกลางค่ำกลางคืนพี่น้อง นี่ บ๊ายบาย สองฟากฝั่ง โอ้ย หั้นเด้เว้ย หม่องแม่ใหญ่นั่นลาวขายปลาหมึกเว้ย โอ้ย ผู้เดียวทุกคน อยู่คนละฟากทาง ขากลับสิไปซื้อปลาหมึกนำลาว เดี๋ยวลาวสิหยุดก่อนบ่จัก ปลาหมึกลาวแซ่บหลายเนาะ เฮาเคยกินเทื่อหนึ่ง เอ้า มันเป็นร้านกินดื่มนะทุกคน คนหลายนะ รถติด เพราะว่ามันเป็นร้านกินดื่มเขา แต่เฮาบ่เคยเข้าดอก เฮาผ่านซื่อๆ เดี๋ยวเฮาไปหากินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ พุ้นละ เพราะว่าท้องว่างอยู่ ตอนนี้ก็ 4-5 ทุ่มแล้ว คนยังหลายเลยทุกคน ยังบ่น เขาบ่อยู่บ่นอน รถยังหลาย คนยังสัญจรไปมาหาสู่อยู่ตลอด นี่ คือฝั่งทางบัดนี้ โอ้ ตี 3 ตี 4 พุ้นจั่งค่อยเงียบ ตอนนี้นี่คนยังฟุ้งซ่านยังหลายอยู่ เอาแม่ เอ้า คือมาโฟพังนี่ อยู่หันมีเขาขายปลาหมึก ไปย่างบ่ถือฝั่ง จักเราสิหนีก่อนมาจาก ไปกับรุ่นพี่เนาะหากินก๋วยเตี๋ยว รุ่นอ้ายนี่แหละ ฮักแพงกัน บ่มีหมู่เนาะเฮาก็ได้มาอยู่นี่มันบ่มีหมู่เนาะ คบใครก็คบไปเถอะ ทุกคน ได้ไปเป็นหมู่ก็พอได้ไปนำเนาะ บ่ว่าหมู่ดอกรุ่นอ้ายเนาะ ฮักแพงกัน รู้จักกันก็ไปสู่นำกัน ไปมาหาสู่กัน ท้องว่างๆ นี่หากินก๋วยเตี๋ยวฮองท้อง ที่จริงมื้อนี้ คึกคักนะ เพราะว่าเป็นวันที่ 1 ใกล้สิฮอดแล้ว ฮอดแล้วบ่ ฮอดแล้วเนาะ บ่อนเฮาสิหากินข้าว เอาว่าแต่นี้สิเว้านะติ เอา
แล้วสะพานควาย
เอา เจ้าสิมากินหยังมื้อนี้
มากินเย็นตาโฟ
อิหยังเย็นตาโฟ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
อ๋อ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก แล้วก็อิหยังอีก สิกินอิหยังอีก
กินทุเรียน
เว้าเรื่องทุเรียนเนาะ ซื้อทุเรียน 300 กว่าบาท เน่า เบิ่งบ่เป็น โตเขาปอกแล้วเนี่ยทุกคน เน่า โอ้ เสียดาย ตั้ง 300 ผู้คนหลากหลายเนาะ ในเมืองใหญ่เขา เดิกปานนี้ก็ยังหลายเนี่ย เติมแถวนี้เป็นร้านอาหารหลายแน่นี่ ยังเขาบ่อยู่บ่นอน
แม่เส้นเล็กต้มยำเหมือนเดิม
เอาไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่บ่
บ่อยาก
จะบ่อยากบ่
กินหยังกินนี่ก็ได้
มา มานั่ง
อันนี้ไก่ก็มี
ใช่
แมน แมน แมน
มีไก่ มีไก่บ่พี่นนท์
แล้วก็เอาเส้นเล็กเพิ่มอีก ใส่ทุกอย่าง
นานมาก
แต่ยันบ่มีก๋วยเตี๋ยวไก่อะเนาะ
เฮ้ย ติดตั้งอยู่ในถ้วย
ไปกินอยู่ร้านนั้นบ่
กลับมาจากบ้าน
เออ เฮาบ่อยากเนาะ อันนั้น นำเขา เย็นตาโฟ ไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ เฝอไก่เหรอ มันจั่งบ่มัน โอ้ย งามเลยทุกคน มันแม่นขนมอีหยังเนี่ยวะ งามเลย ຫຼາຍເນາະ ຮ້ານປະເພດກ໋ວຍຕຽວ ເຂົ້າມັນໄກ່ ຜັດນັ້ນຜັດນີ້ເນາະ ຫຼາຍຢູ່. ສຳລັບໃຜຫິວໆນີ້ ດຶກສ່ຳໃດກໍຍັງເປີດເນາະ ບໍ່ວ່າເຖິງຕີ 1 ຕີ 2 ບໍ່ຈັກ ເຖິງນະ ເຖິງຕີ 1 ตี 2 ພຸ້ນລະ. ໃສຮອດແລ້ວບໍ່ເວີຍ? ຍັງບໍ່ທັນຮອດເນາະ ຮ້ານທີ່ເຮົາຊິໄປກິນ ແມ່ນບໍ່ນີ້?
ได้จ้า ได้ลูก มีไก่ มี
เอาบ่จ๊ะ มีไก่ใช่ไหมครับ
มีไก่ มีเนื้อ
เอาไก่ครับ
เอาอะไร
ก๋วยเตี๋ยวไก่
เส้น
เส้นเล็กครับ
เส้นเล็ก เส้นเล็กชามนึง
ຢູ່ນີ້ມີເສັ້ນເລັກ ເສັ້ນໃຫຍ່ ເສັ້ນນ້ອຍເນາະ. ແຕ່ເສັ້ນໃຫຍ່ນີ້ແມ່ນຫຍັງວ່າເສັ້ນໃຫຍ່? ແມ່ນເສັ້ນເຝີໃຫຍ່ໆຫັ້ນບໍ? ເສັ້ນແມ່ນບັດເຂົ້າປຽກເລີຍຊະ ເຂົ້າປຽກເອີ້ນຈັ່ງໃດ?
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวຈັ່ງໃດ ເຂົ້າປຽກ?
ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บກໍບໍ່ແມ່ນເດ້ ก๋วยจั๊บກໍເປັນວົງມົນໃຫຍ່ໆນະ. เส้นเล็กเส้นใหญ่ ເຂົາວ່າເສັ້ນໝີ່ເນາະ ເຂົາວ່າ. ດຽວເຮົາມາຖ້າເບິ່ງທຸກຄົນວ່າມັນຊິໜ້າກິນສ່ຳໃດ. ເຮົາສັ່ງເສັ້ນເລັກເນາະ. ວ້າວ ມາແລ້ວທຸກຄົນ ໜ້າກິນຫຼາຍ. ນ້ຳຕົກບໍ່? ຢາກອອກນ້ຳຕົກເນາະ. ເປັນຕາແຊບເນາະ. ດຽວຊິມນ້ຳກ່ອນ. แทบไม่ต้องปรุง ບໍ່ຕ້ອງເຜັດຫຼາຍເນາະ ເຜັດຫຼາຍກໍບໍ່ແຊບ. ນີ້ຄືໃສ່ຖົ່ວດິນຫຼາຍແທ້ ເຂົາຊິວ່າ ບໍ່ຫຼາຍດອກ ແຊບ. ອີ່ຫຍັງນີ້ເວີຍ ໃສ່ໄປກ່ອນ ບໍ່ຮູ້ວ່າອີ່ຫຍັງ. ໜ້າກິນເດ້ທຸກຄົນ. ນີ້ຂາໄກ່ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ຕີນເນາະ. ໂອ້ ນີ້ເດ້ຕີນ. ຊິມກ່ອນ.
ฮ้อน หมดเลยทุกคนแซ่บหลาย แซ่บแฮง แซ่บทั้งเผ็ด50 บาทเท่านั้นเนาะประมาณ 30,000 บาทเฮาส่ำกันเนาะบ่แพง 30,000 30 ปลายพันนั่นน่ะบ่แพง พอกินเนาะ ทั้งแซ่บอยู่ ไป จ่ายเงินครับ ไปทุกคนย่างเลาะแป๊บหนึ่ง ว่า ของว่างมีหยังกินแหน่เนาะบางทีได้ผลไม้มื้อ ตอนนี้ประมาณ 5 ทุ่มครึ่งเนาะ 11 โมงปลาย แต่คนยังหลาย อ๋อนี่ก๋วยเตี๋ยว เลือดหมู ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส เออ ร้านนี้มีลูกชิ้นนำเว้ย
ทำไมวันนี้เขาไม่มาขายทุเรียนอ่ะ
อยู่ไส
ไม่มีอ่ะปกติเขาจะมาขายตรงนี้
บ่
ใช่ วันนี้ไม่เห็นเลย
ผู้ที่ถูกหลอกอีกคือเก่า ตอนนั้นยังอยาก <laughs> ถูกหลอกหลายเทื่อแล้วเนาะอย่างทุเรียน ญ้อนว่าบ่ได้ซื้อเป็นหน่วย ซื้อเป็นบัวเอาเนาะ ซื้อเป็นหน่วยก็เลือกบ่เป็นอีกเนาะ อยากของแซ่บเนาะแต่ว่าเลือกบ่เป็น ข้ามถนนไปติซะข้ามหนทางไปบางนะ
ไปทำไมอ่ะ
กลับบ่ซะ
เออ
เออสิได้กลับเนาะบัดนี้ ไปกลับก็กลับซะ ສຸດທ້າຍໄດ້ກັບເນາະ. ນີ້ທຸລຽນໝອນ. ອໍ
ไม่
ບໍ່
ไม่
ນີ້ກໍມີທຸກຄົນ. ບໍ່ ໄປ ພໍແລ້ວ. ແບບໃດນະ?
ที่เขาขาย
ອໍ ບໍ່ເຄີຍເຂົ້າໄປຈັກເທື່ອ. ເພາະວ່າເຂົາເມືອປະຫັ້ນລະ. ອ້າວ ຕົງນີ້ມີເຊເວັ່ນນຳ. ອໍ ເປັນເຊເວັ່ນແລ້ວເຫລອ?
ซื้อยาไหม
ຮະ?
ซื้อยาไหม
ຢາຫຍັງ?
ยา
ບໍ່ມີດອກ ບໍ່ມີຢູ່ນີ້.
ยังก็ยังไม่กลับนะ ที่นี่กับข้าวเยอะมากเลย
ເອີ ຕົວນີ້ເປັນຮ້ານຫຍັງວະນີ້? ມັນປິ່ນເລີຍ ໝໍແມ່ນນະນີ້ 5 ບາດ. ໂອ້ ທີ່ເຮົາຜ່ານມາເນາະທຸກຄົນ. ຈັກແມ່ນຂະໜົມແນວໃດເນາະ ຈະມີແຕ່ຂອງຫວານ ເຮົາບໍ່ເຄີຍກິນເນາະແບບນັ້ນ. ໄປ ວົກມາຮອດທີ່ເກົ່າທີ່ເດີມເລີຍນະ ສະພານຄວາຍ.
ไป กลับบ้าน
ທີແລກເຮົາວ່າຊິຂ້າມຖະໜົນເນາະຢູ່ນີ້ ຂ້າມຖະໜົນກະກົດນີ້ແລ້ວກະ ຖ້າມັນຂຽວແລ້ວກະຂ້າມເລີຍເນາະ. ແຕ່ວ່າກາງຄືນເຮົາບໍ່ຫັນຂ້າມເນາະ ລົດຫຼາຍ ຢ້ານ ຊິໄປຂ້າມສະພານລອຍເອົາ ໄປຍ່າງຂ້າມສະພານລອຍເອົາ. ຮະ? ວ່າຊິໄປຊື້ປີ້ງປາໝຶກຢູ່ຝັ່ງນະ.
ถ้าจะไปเดิน
ໄປຂ້າມມາສະພານລອຍ. ບໍ່ ຂ້າມສະພານລອຍ ມັນຕອນຄ່ຳຢ້ານ.
โอเค แต่ไกลนะ สะพานลอยอยู่
ໃສລະ? ລາວຢູ່ໃສ?
นี่ไง เขา
ແມ່ນບໍ່ຫະ?
นี่
ນັ້ນເດ.
ใช่ นี่ไง
ບອກເຂົາແລ້ວບໍ່?
ยัง
ໃຫ້ເຂົາເມືອກ່ອນ. ໃຊ່ ເພາະວ່າລາວເມືອລະ. ອໍ ນີ້ເດ ເຫັນລະ.
เมื่อยเนาะ ย่างตอนค่ำก็ยังเมื่อย อ่ะ ใช่ปลาหมึกไหมป้า
นะ
มีปลาหมึกไหม ไหน อ๋อ ไม้เท่าไหร่เนี่ย
ปลาหมึก 20 จ้า
อ๋อ 20 เอาหาใหม่เลย ไม้ 20 ประมาณอยู่ 13,000 กีบเนาะ
เธอเลือกสิว่าเธออยากกินแบบไหน
เดี๋ยวเลือกก่อน เออ
น่ากินเนาะ
บ่มีตัวน้อยๆ เว้ย มีแต่ตอนใหญ่ เอาสามไม้ก็พอแล้วนะ ลองมึงก่อน ไส้กรอกลูกชิ้น อีสังอันนี้ บ่ฮู้ นี่ก็ลูกชิ้น อันนี้บ่ฮู้เนาะ แต่หน้าตาน่ากินอยู่นะ พอแล้วครับ สุกแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวให้ป้าลาวจับอยู่ถุงให้ แล้วก็ใส่น้ำจิ้มเนาะ ว้าว ทุกคน เดี๋ยวซิมเบิ่งเนาะ เราต้องซิมก่อนนะว่าอร่อยแค่ไหน อยู่เมืองไทยต้องเว้าไทยให้เก่งนะ แต่ผมเก่งอยู่แล้ว ผมอยู่ไทยเป็นจำนวนมาก หอมเนาะ หอมน้ำจิ้ม แล้วก็กรอบเนาะ บ่หยาบ กรอบ แซ่บอยู่ทุกคน ไม้หนึ่งเท่าไหร่นะ
20
13,000 12 บ่ ประมาณ 12 13,000 บ้านเฮาแหละ อร่อยอร่อย แกมเบียร์นี่ได้เรื่องได้เนี่ย แต่ออกเผ็ดเผ็ด เผ็ดหลาย
สุกอยู่บ่ มันรสชาติมันเป็นจั่งใด
แต่แซ่บ
แซ่บบ่
ไปครับทุกคนเอา ว้าว คือมันเป็นแต่รถงามๆเดี๋ยวไปอยู่นี่ เออ รถในฝันเลยเนาะ ฝันเห็นคืนนี่หรอก วันนี้ได้แค่ยืนมอง วันหน้าเขาอาจจะให้ขี่ก็ได้ <laughs> เริ่มต้นดาว 200,000 มื้อจะเอาเงินมาวางดาวเลย
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ
เออ อันถือรางวัลที่หนึ่งมื้อนี้
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
อาจจะมีเฮ่เนาะ
ออกรถใหม่เลย
อันนี้ถือเลขเดียวนำอยู่ 53 มาละ
ต้องถูกรางวัลที่หนึ่งนะถึงจะได้
เออปานนี่ยังบ่ทันเงียบเนาะทุกคน บางที รถยังเป็นสายอยู่ เดี๋ยวมาเบิ่งป้ายรถเมล์เนาะ เฮาก็บ่เคยขี่เนาะ นี่คือสิแม่น สาย 8 เนี่ย คือสิมาฮอดพี้ หัวลำโพง 29 34 ใช้พญาไท พญาไท 29 คือกัน 34 โอ้ นี่เด้สายเดียวเว้ย ฮอดพญาไทไปพี้เลย โอ้ สำหรับไผที่ บ่เป็นซะ บ่จักขี่คือเฮานี่ ต้องมาเบิ่งนี่ จะสิรู้ว่าสายใดสายใดฮอดไส เนาะ อาจสิแม่นคือข้อยคิดเด้อ แต่ความจริงบ่ทันฮู้ เพราะว่าข้อยก็บ่เคยไปคือกัน แต่ข้อยว่าอาจสิแม่นคือข้อยคิดแหละไป ถ้าเขาบ่มีตารางบอกดอก เนาะ ສຳລັບຍາມວິການ ຫຼືວ່າຍາມເດິກຄືຈັ່ງຊີ້ເນາະ ທີ່ເຮົາເຫັນຕາມຂ່າວວ່າມັນໜ້າກົວເນາະ ບັດເຮົາมาสัมผัสแท้ๆ ก็บ่ได้มีเนาะ ว่าสิมีอันตรายอิหยังเนาะ ผู้คนมันก็หลากหลาย สายตรวจเพิ่นก็เลาะตลอด 24 ชั่วโมง ที่เห็นตามข่าววิ่งปล้นชิงทรัพย์นั่นนี่ แต่รู้สึกว่าปลอดภัยเนาะ เท่าที่เฮามาสัมผัสนี่ว่าปลอดภัย นี่ก็ประมาณเที่ยงคืนแล้วเนี่ย ก็ยังมีคนหลากหลายเนาะ สัญจรไปมา ก็บ่ได้มีท่าทีว่าสิหวาดเสียวเนาะ อาจสิจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ในค่ำคืนที่โดดเดี่ยวเดียวดาย สำหรับ FC ที่เข้ามาเบิ่งใหม่ อุ้ย ท่านผู้ชมหลายแท้ๆ คอมเมนต์ติชมกันได้เนาะ เพื่อเฮาสิได้ไปปรับปรุงเนาะ สิ่งใดที่มันดีสิกลับไปแก้ไขใหม่เนาะ เพราะว่าเฮาก็มือใหม่เนาะทางด้านนี้ เฮาก็สิได้กลับเมือพักผ่อนแหละ กลับห้องนอน บ๊ายบายเนาะ หลับฝันดีสำหรับในค่ำคืนนี้ บ๊ายบายทุกคน
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ นะครับ นะครับ ขอบคุณมากครับ